แสงสีทองทอผ่านดงไผ่จมลงสู่เสียงครวญครางอันเงียบสงบของหมู่บ้านหูหนานขณะที่ลีนาคุกเข่าลงท่ามกลางหยาดน้ำค้างชุดกี่เพ้าของเธอเกาะติดกับขาอย่างชื้นๆน้ำหนักของตะกร้าไม้ไผ่ที่เต็มใบกดทับแขนของเธอโสมดอกเบญจมาศและรากไม้แมนเดรกที่สั่นไหวไหลลงมาตามขอบลมพัดริบบิ้นไหมสีแดงของเธอจนขาดสะบั้นราวกับหางที่กระสับกระส่ายในยามพลบค่ำขณะที่เธอเด็ดรากสุดท้ายออกจากพื้นดินเสียงร้องอันแผ่วเบาและไร้มนุษยธรรมก็สั่นไหวไปในอากาศถูกเสียงกระซิบของจักจั่นกลืนหายไปดวงอาทิตย์ตกทอดเงาของเธอให้ยาวและแหลมคม เคลื่อนตัวอย่างผิดปกติแยกออกจากกันหางทั้งเก้ากระพริบในที่ที่ควรจะเป็นเท่านั้นเสียงร้องของจักจั่นค่อยๆจางลงหายไปท่ามกลางเสียงขูดของเหล็กกับหิน เจ้าสาวจิ้งจอกแห่งพระจันทร์หยก ใต้ต้นสนที่บิดเบี้ยวที่ชานเมืองเว่ยกำลังลับมีดสั้นของเขาชิงชิงเสียงนั้นคงที่ราวกับจังหวะการเต้นของหัวใจชุดฮันฟูที่ขาดวิ่นของเขาพลิ้วไสวไปตามสายลมยามเย็นผ้าแยกออกเพียงพอที่จะเผยให้เห็นเครื่องรางหยกรูปพระจันทร์เสี้ยวที่กดทับอยู่บนผิวหนังของเขาซึ่งมีรอยแตกร้าวเล็กน้อยและเรืองแสงเล็กน้อยข้างๆเขามีตราสัญลักษณ์ที่ไม่ไปครึ่งหนึ่งกำลังลุกไหม้อยู่บนพื้นดินซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นนกฟีนิกซ์ของราชวงศ์ตอนนี้กลายเป็นถ่านไฟที่ถูกไฟเผาไหม้รอยแผลเป็นของเขากระทบกับแสงไฟเป็นเส้นหยักๆจากโหนกแก้มถึงขา กันไกลเหนือต้นไม้นั้นเทศกาลไหว้พระจันทร์ยังคงมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ริมฝั่งแม่น้ำเสียคุกเข่าลงผมสีเงินของเธอสยายลงมาบนไหล่สีน้ำนมในขณะที่เธอฮัมเพลงทำนองที่เก่าแก่กว่าน้ำเสียอีกเสียงนั้นยังคงดักงออยู่นุ่มนวลราวกับแก้วที่แตกและน้ำพึ่งทำให้เกิดระลอกคลื่นในกระแสน้ำแม้ว่าอากาศจะนิ่งอยู่หิ่งห้อยยกระพือตัวจากกกบินวนรอบตัวเธอก่อตัวเป็นกลุ่มดาวที่เธอเท่านั้นที่มองเห็นเหนือศีรษะดวงจันทร์ให้ต่ำพื้นผิวเรืองแสงเบิดเดียวสะท้อนใบหน้าของเธอเองจังหวะกลองแรกดังขึ้นจากจัตุรัสเทศกาล ในใจกลางหมู่บ้านที่สว่างไสวด้วยไฟลี่นาหมุนตัวในการเต้นรำชุดกี่เพ้าสีแดงของเธอจับแสง สุนัขจิ้งจอกที่ถักด้วยด้ายสีทองกระโจนไปมาในรอยพับของผ้าเสียงหัวเราะและกลิ่นของไวน์ข้าวทำให้บรรยากาศหนาขึ้นขณะที่ชาวบ้านปรบมือเป็นจังหวะแก้มของพวกเขาแดงก่ำด้วยความอบอุ่นริบบิ้นตัดผ่านความมืดมิดเหมือนหางดาวหางแต่ในแสงที่ส่องประกายระยิบระยับมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนตัวไปเหนือเธอเงาของเธอเองหลุดออกมากระโดดไปข้างหน้าสุนัขจิ้งจอกเก้าหางพุ่งผ่านฝูงชนไว้เฝ้าดูจากเงามืดขณะที่เขากำพระเครื่องแน่นขึ้น พระจันทร์เสี้ยวหยกส่องประกายบนฝ่ามือของเขาแสงเรืองรองตามจังหวะของแสงไฟเทศกาลที่สั่นไหวลมหายใจของเขาสะดุดลงเมื่อเงาจิ้งจอกของหลีนาบิดตัวและกระโดดอย่างคุ้นเคยอย่างน่าขนลุกความทรงจำกระซิบกระซาบขึ้นมาบนพื้นผิวเปลวไฟเผาผลาญพระราชวังจิ้งจอกที่มีดวงตาของหลีนาผลักเขาออกจากนระก็อดีตที่ถูกไฟกลืนกินโดยการทรยศและโดยโชคชะตาจู่ๆก็มีลมกระโชกแรงพัดผ่านจัตุรัสและริบบิ้นไหมเส้นหนึ่งของเธอก็ขาดออกจากกันเนื่องจากลม ริบบิ้นพลิ้วไสวไปตามเส้นทางที่มืดมิดลอดผ่านต้นไม้ที่บิดเบี้ยวซึ่งแสงจันทร์ส่องไม่ถึงพื้นหลี่นาเดินตามไปอย่างหอบหายใจและถูกดึงไปข้างหน้าและหยุดลงเมื่อได้ยินเสียงดวงจันทร์มองเห็นบาปของคุณเซี่ยยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิดดวงตาสีน้ำนมของเธอสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาเดียวกันเส้นด้ายแสงดาวส่องประกายผ่านผ้าคลุมของเธอเย็นเฉียบท่ามกลางเงาที่พันกันของป่าด้านหลังของเธอจี้ของหลี่นาเปล่งประกายสีแดงเข้มเผยให้เห็นรูปร่างที่บิดเบี้ยวกรงเล็บเขี้ยวหางนักร้องสาวเอียงศีรษะเสียงของเธอค่อยๆกลายเป็นกร พาซิบทำลายวงจรหรือเผาไหม้หมาป่าส่งเสียงหอนอยู่ไกลๆเซี่ยจากไปแล้ว ฟ้าร้องคำรามขณะที่ลีนาจุดเทียนแสงระยิบระยับจับตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกใต้ปลายนิ้วของเธอคุณคือฮูหลี่จิงผูกพันกับความพิโรธของดวงจันทร์ไดอารี่ของแม่ของเธอซึ่งหน้ากระดาษเปราะบางตามกาลเวลาเปิดเผยความลับที่เธอไม่ควรเปิดเผยออกมาภาพสะท้อนของตัวเธอเองสั่นไหวในกระจกสีบรอนซ์ที่อยู่ข้างๆเธอเทียนไขสั่นไหวในชั่วพริบตากระจกไม่ได้แสดงใบหน้าของเธอให้เห็นแต่กลับเป็นอย่างอื่นกรงและบอขูดกระจกขนสีแดงเข้มกำลังขึ้นเสียงเคาะประตูทำให้เธอสะดุ้งเสียงสะท้อนยังคงดังก้องไปทั่วบริเวณที่เงียบสงบ เว่ยทรุดตัวลงพิงธรณีประตูร่างกายเปียกโชกไปด้วยความเศร้าโศกและไวข้าวฮั่นฟูของเขาเปิดออกเครื่องรางรูปพระจันทร์เสี้ยวเปลือยๆแนบกับหน้าอกของเขาเต้นเป็นจังหวะอย่างเร่าร้อนนิ้วของเขากำแน่นรอบกรอบประตูข้อนิ้วซีดเธอหายไปแต่ดวงตาของเธอเป็นของคุณเสียงของเขาแหบพร่าไม่มั่นคงคำพูดหลุดออกมาเต็มไปด้วยความสูญเสียหลายปีไหมสีแดงที่พันรอบด้ามมีดสั้นของเขาติดอยู่ระหว่างพวกเขาสายสัมพันธ์ที่ไม่มีใครสามารถระบุได้ข้างนอกพระจันทร์เต็มดวงแขวนอยู่อย่างไม่ปราณี ความเจ็บปวดแผดเผาไปทั่วร่างกายของเธอหลี่นาหายใจไม่ออกล้มลงในดงไผ่พื้นดินสั่นสะเทือนใต้ฝ่ามือของเธอผิวหนังของเธอแตกร้าวแตกออกเหมือนกระเบื้องเคลือบชั้นดีเศษทองหลุดร่วงจนเผยให้เห็นขนสีแดงเข้มใต้ผิวหนังลมหายใจของเธอดังออกมาจากกางเกงขาดรุ่งริ่งเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญที่รัดคอเสียงฝีเท้าบทเพลงกล่อมเด็กที่ล่องลอยไปในอากาศเสี้ยก้าวไปข้างหน้าเพลงของเธอทำให้แสงจันทร์กลายเป็นโซ่เชือกเงินพันรอบแขนขาของหลี่นาหยุดการเปลี่ยนแปลงที่ปลายอุโมงค์หิ่งห้อยบินขึ้นหมุนวนเข้าไปในกรงแห่งแสงที่สั่นไหว การพิจารณาคดีมาถึงแล้วเจ้าจิ้งจอกน้อยน้ำคำรามเหนือต้นไม้ สายหมอกเย็นปกคลุมรอบตัวพวกเขาขณะที่หลีนาและเว่ยก้าวผ่านน้ำตกบนภูเขาสายน้ำเกาะติดผิวของพวกเขาเย็นเยือกราวกับหยดน้ำให้ลงมาเหมือนเพชรที่แขวนอยู่พระจันทร์เสี้ยวหยกที่คอของเว่ยส่องแสงนำทางพวกเขาไปข้างหน้าเสียงน้ำตกดังสนั่นเงียบลงเมื่อพวกเขาก้าวผ่านม่านน้ำแข็งอีกด้านหนึ่งพระราชวังจันทร์ปรากฏชัดขึ้นมีทางเดินหยกทอดยาวไปจนสุดสายตาความเงียบสงบเต็มไปด้วยเสียงกระซิบของวิญญาณที่แช่แข็งดวงตาที่ว่างเปล่าเฝ้าดูการมาถึงของพวกเขา หลีนาตัวสั่นเมื่อเห็นภาพวิญญาณจิ้งจอกติดอยู่ในน้ำแข็งใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดร่างกายแข็งค้างกลางอากาศน้ำตาหยดจากเบ้าตากลวงของรูปปั้นหนึ่งไหลอาบที่เท้าของเธอสะท้อนใบหน้าที่เปลี่ยนไปครึ่งหนึ่งของเธอเองเว้ยก้าวไปข้างหน้ากดฝ่ามือไปที่อุ้งเท้าของวิญญาณที่เหี่ยยดออกน้ำแข็งแตกกระจายเสียงเหมือนหัวใจนับพันดวงแตกสลายในคราวเดียวกันเสียงกระซิบดังไปทั่วห้องโถงในพระราชวังนี่คือชะตากรรมของคุณเว้นแต่คุณจะเลือกเองประตูห้องบัลลังก์เปิดออกดังเอียดอาด เซี่ยยืนอยู่กลางห้องบัลลังก์ไม่ใช่แค่นักร้องสาวอีกต่อไปแต่เป็นเทพีแห่งดวงจันทร์ในร่างเต็มตัวเธอสวมเกราะน้ำแข็งผมพลิ้วสวราวกับหางดาวหางร่างของเธอกลืนกินห้องไปด้วยน้ำแข็งตัดสัมพันธ์กับมนุษย์เสียเธอสั่งสายตาของเธอหันไปที่เว่ยรู้สึกถึงความนิรันดร์ที่กดทับอยู่ในน้ำเสียงของเธอหางทั้งเก้าของหลี่นาฟาดฟันเปลวไฟจิ้งจอกลุกโชนขึ้นในอากาศเว่ยไม่สะดุ้งเขาเดินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆมือกำมีดสั้นแน่นขึ้นไม่ใช่ต่อเธอต่อตัวเขาเอง มีดสั้นจมลงไปในอกของเขาเถ้าถ่านไหลออกมาจากบาดแผลหมุนวนและเปลี่ยนรูปร่างเป็นพายุซากุระแผลเป็นของเขาหายไปก่อนจากนั้นก็หายไปที่นิ้วมือจากนั้นก็หายไปที่ลมหายใจจนเหลือเพียงเครื่องรางที่แตกกระจายบนขั้นบันไดแท่นบูชาหลีนาครีดร้องเปลวไฟสีน้ำเงินพุ่งออกมาทำลายน้ำแข็งจนแหลกสลายโซ่ตรวนสลายไปพระราชวังแตกออกจากกันท้องฟ้าเริ่มไหม้ แสงยามเช้าส่องผ่านสวนของหมอสมุนไพรลี่นาคุกเข่าอุ้มต้นกล้าเพียงต้นเดียวดอกของมันเรืองแสงอ่อนๆกลีบดอกราวกับแสงจันทร์ที่ถูกตรึงเอาไว้เธอเอามือกดลงบนรอยแผลเป็นบนเปลือกไม้ซึ่งรูปร่างชัดเจนเสียงกระซิบยังคงดังมาตามสายลมความรักคือสิ่งมหัศจรรย์เพียงหนึ่งเดียวกันเวลาผ่านไปเหมือนกลีบดอกไม้ที่ร่วงหล่น หลายสิบปีผ่านไปภายใต้ดอกเชอรี่บานสะพรั่งลี่นาซึ่งตอนนี้เป็นหญิงชราแล้วนอนพิงกับลำต้นของต้นเชอรี่โดยที่ผ้าคลุมป่านของเธอกลมกลืนไปกับเปลือกไม้ผมที่ครั้งหนึ่งเคยสีเข้มของเธอมีริ้วสีขาวแต่ดวงตาสีอำพันของเธอยังคงมีร่องรอยของไฟจิ้งจอกนิ้วของเธอไล่ตามเนื้อไม้ที่ครุขระหยุดอยู่ที่รอยแผลเป็นซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ไว้เคยมีบาดแผลกลีบดอกหมุนว่อนในสายลมแทรกตัวอยู่ในริ้วรอยของเธอนุ่มนวลราวกับสัมผัสของรักครั้งเก่าเสียงฝีเท้ากระทบกับทางเดินกรวด ทหารยามหนุ่มลังเลใจอยู่หน้าประตูหมู่บ้านเครื่องแบบของเขาดูเรียบร้อยดาบของเขารัดไว้ข้างลำตัวอย่างเรียบร้อยมือของเขาเลื่อนไปที่แก้มนิ้วขาองค์เขาปัดไปบนรอยแผลเป็นที่มีรูปร่างเหมือนเปลือกเชอรี่ช่วงเวลานั้นยัดสังคงวงเวียนอยู่มีบางสิ่งที่ลืมเลือนแต่คุ้นเคยเคลื่อนไหวอยู่ในอกของเขาขณะที่เขามองดูเรือนยอดสีชมพูของต้นไม้หลี่นาเฝ้าดูเขาจากที่ร่มโดยไม่มีใครเห็นและไม่มีใครสังเกตเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนริมฝีปากของเธออดีตหวนกลับมาอีกครั้งลมพัดแรงขึ้นทำให้กลีบดอกไม้ปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จนกลายเป็นเงาของจิ้งจอกเก้าหางที่สั่นไหว แม่น้ำสว่างไสวในยามพลค่ำขณะที่ชาวบ้านมารวมตัวกันริมฝั่งแม่น้ำโดยถือโคมไว้ในมือแสงไฟรูปสุนัขจิ้งจอกก็ลอยละล่องไปทีละดวงเปลวไฟสีน้ำเงินของพวกมันสั่นไหวไปตามผิวน้ำพวกมันลอยอย่างแผ่วเบาลอยไปทางขอบฟ้าโดยมีกระแสน้ำที่มองไม่เห็นเป็นตัวนำดวงดาวดวงแรกปรากฏกายขึ้นสูงเหนือท้องฟ้าเสียงของเสี้ยดังก้องในสายลมเป็นเพลงจากชีวิตอีกชีวิตหนึ่งโลกอีกใบโคมไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าผสานรวมเข้ากับกลุ่มดาวจิ้งจอกและนักรบที่พันกันในดวงดาวใต้ต้นซากุระหลีนาหายใจออกเบาๆและหลับตาลง ลมหายใจของเธอออกจากร่างกายของเธออ่อนโยนราวกับกลีบดอกไม้ที่ปลิวไปตามสายลมเธอไม่ล้มลงเธอไม่พังทลายแต่กลับสลายร่างของเธอสลายไปเป็นดอกไม้ที่หมุนวนขึ้นไปอย่างช้าๆไร้น้ำหนักต้นซากุระสั่นไหวกิ่งก้านสั่นๆไหวราวกับกำลังไว้อาลัยหรือกำลังยอมรับเสียงหอนของสุนัขจิ้งจอกตัวเดียวก้องสะท้อนไปในระยะไกลแสงสีเหลืองอำพันจากดวงตาของมันส่องประกายอยู่ใต้ต้นไม้ชั่วขณะก่อนจะจางหายไปกลีบดอกร่วงหล่นและโลกก็เงียบสงบ พ้นม่านแห่งความตายที่กาลเวลาไม่อาจเอื้อมถึงทุ่งหญ้าบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ทอดยาวภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไร้ขอบเขตหญ้าสีเงินพลิ้วไหวภายใต้สายลมที่มองไม่เห็นและแสงจันทร์สาดส่องลงมาเป็นสายน้ำอันนุ่มนวลบนเนินเขาหลีนาเดินไปข้างหน้าหางทั้งเก้าของเธอพลิ้วไสวอยู่ข้างหลังไว้ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก่ชรารอคอยด้วยรอยยิ้มที่ไม่เคยจางหายเธอเอื้อมมือไปจับมือที่ยื่นออกมาของเขาพวกเขาเต้นรำกันอย่างสนุกสนานจิ้งจอกและนักรบวิญญาณและความทรงจำหางของเธอโค้งไปบนท้องฟ้าไล่ตามกลุ่มดาวในแต่ละการ เคลื่อนไหวดาบของเขาเป็นประกายสะท้อนแสงจากกาแล็กซี่เสี้ยเฝ้าดูจากดวงดาวการปรากฏตัวของเธอทอเข้ากับจักรวาลรอยยิ้มของเธออบอุ่นกว่าดวงจันทร์ใต้เท้าของพวกเขากลีบดอกซากุระบานสะพรั่งโดยแต่ละกลีบบรรจุเรื่องราวไว้ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำการเสียสละและความรักที่ท้าทายกาลเวลาที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านที่เงียบสงบริมแม่น้ำทหารหนุ่มเดินผ่านต้นไม้โบราณต้นหนึ่งและรู้สึกกระตุกที่หัวใจด้วยเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่สามารถระบุได้ในสวรรค์สุนัขจิ้งจอกและนักรบของเธอเต้นรำต่อไป